สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS 15.4 Beta 2 มาให้อัปเดตกันต่อ หลังจากที่ปล่อย Beta 1 ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมฟีเจอร์เด็ดใหม่ล่าสุด ที่ทำให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกดีใจไปเลยครับ เพราะจากนี้ไปเพื่อนๆที่ใช้ Face ID สามารถปลดล็อกเครื่อง ปลดล็อกแอป โดยไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัย ไม่ต้องใช้ Apple Watch ก็ทำได้ ได้ใจกันไปเต็มๆครับสำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดใน Beta 2 นี้ มีอะไรใหม่แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.4 Beta 2 ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 15.4 เวอร์ชัน Beta รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.4 Beta 1 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอดี เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.4 Beta 2 บน iPhone 7 Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นทั้งคู่ โดย Single Core เพิ่มขึ้นนิดนึง ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน การอัปเดตเป็น iOS 15.4 Beta 2 ความเร็วดีขึ้นนิดๆ ไม่ต่างจากเดิมมากครับ ความเร็วดีขึ้นแบบนี้แล้วแบตเตอรี่จะประหยัดขึ้นหรือไม่ เบต้าแรกสูบหนักมาก เบต้า 2 จะแก้ไขหรือยัง ไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 15.4 Beta 2 กลับมาประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เท่ากับ iOS 15.2.1 โดยใช้ไป 12% เหลือ 88% ในขณะที่ Beta 1 ใช้ไป 14% เหลือ 86% ครับ ผลลัพธ์ทำได้ดีขึ้น การอัปเดตเป็น iOS 15.4 Beta 2 บน iPhone 7 Plus นี้ ความเร็วโดยรวมทำได้ดีประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้และอัปเดตเป็นเบต้าแรกไปแล้ว อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น สัปดาห์หน้ามาดูกันต่อเบต้า 3 จะมาหรือไม่ หรือจะเว้นไปอีก 1 สัปดาห์ มาเมื่อไหร่ติดตามรีวิวและผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ